ข้อแปด สมาธิชอบ สมาธิมีสมาธินะลูกนะอ่า เรียบร้อยนะคะค่ะ ถามว่าข้อไหนที่ทำให้เราพ้นทุกข์ ข้อไหนที่ทำให้เราไม่แก่ไม่สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ยายตอบอ่ะใครตอบหนึ่งยกมือ สองยกมือ สามยกมือ สี่ยกมือ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ ข้อที่ถูกต้องให้ ยายตอบได้แล้วยัง ข้อสี่ลูกอริยมรรคมีองค์แปด ครบเมื่อไหร่เมื่อนั้นพ้นทุกข์ พ้นครั้งแรกพ้นจากนรก เปรตอสุรกาย ครั้งที่สองพ้นจากใน ความเป็น มนุษย์ได้อีกครั้งเดียวมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งเดียวพ้นครั้งที่สามไม่มีสิทธิ์เป็นมนุษย์แล้วเป็นพรหม พ้นครั้งที่สี่ไม่ต้องมาทุกข์อีกแล้วโอเค ค่ะตกลงตอนนี้บอกคุณพ่อคุณแม่กี่ข้อ หนึ่ง นะคะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามินะแม่นะสังฆังสรณังสรณังคัจฉามิเยอะๆเยอะๆนะแม่นะอ้าวบอกข้อที่สามให้กับคุณแม่ ในเรื่องของอริยสัจสี่มันยากมากสำหรับลูกแต่ยายก็บอกไปแล้วด้วยเหตุที่ว่าลูกไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บและไม่อยากตายเพราะฉะนั้นลูกต้องรู้อริยสัจสี่โอ้โห แม่ส้ม ไอ คิว สุดยอดเลยอ่ะ ขณะที่คนวัยเก้าสิบกว่าเรียนกันนะลูก โยมยายเนี่ย แสดงธรรมในเรื่องเหล่านี้สำหรับบุคคลอายุ แปดสิบอายุเก้าสิบแล้วก็อายุหกสิบเนาะอ่าแต่ลูกอายุเท่าไหร่ สิบสี่มีสิบเอ็ดไหมยกมือ โอ้โห ได้รู้ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีแม่ส้มใครสิบขวบยกมือ โอ้ยได้รู้ตั้งแต่สิบขวบเก้ามีไหม แปด เจ็ด ไม่มีเอาละต่ำสุดคือ กี่ขวบนะลูกสิบขวบสาธุลูกลูกได้รู้ตั้งแต่อายุสิบขวบนะอ้าวข้อสี่ที่ลูกจะบอกคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นความกตัญญูสูงสุดได้คือ บอกว่าคุณพ่อขาคุณแม่ขาสมาทานศีลกี่ข้อดี ห้าข้อเดี๋ยวยายจะบอกอีกอ่ะห้าข้อ ไม่ต้องจดแล้วนะเพราะท่องกันอยู่ทุกวัน